ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาคห้า บทที่ สี่ร้อยสี่สิบ ปัญหาของเผ่าพันธุ์เทพธิดาน้ำแข็ง เจ้าอยากทำอะไรหวงปิงปิงจ้องมาที่เขาด้วยดวงตาที่เย็นชา ถังซานกางมือและพูดว่าข้าสามารถให้มาตรการรับมือกับสถานการณ์ของเผ่าเทพธิดาน้ำแข็งได้ ถ้าท่านคิดว่าคำพูดของข้าเชื่อถือไม่ได้แค่เราไม่ร่วมมือกันข้าจะให้เหรียญ ห้าพัน เหรียญแก่ท่านแล้วข้าจะไม่เอาคืน ด้วยเงินจำนวนนี้น่าจะบรรเทาวิกฤตการเงินของเผ่าเทพธิดาน้ำแข็งได้นานพอสมควรด้วยสิ่งนี้ฟังคำแนะนำของข้าก็ไม่เสียหาย หวงปิงปิงฟื้นความสงบของเขาแล้วในเวลานี้ แต่เห็นได้ชัดว่าเขาได้ยินมาว่ามนุษย์บางคนได้รับการเปลี่ยนแปลงแก่นแท้ของน้ำแข็งและผลกระทบที่มีต่อมันก็ไม่เล็ก เมื่อกลับไปที่โซฟาเพื่อนั่งลงเธอมองไปที่ถังซานและสายตาของเธอเปลี่ยนไปเล็กน้อยเมื่อเทียบกับเมื่อก่อนดูเหมือนว่าจะผ่อนคลายเล็กน้อยอย่างน้อยเธอก็รู้ว่ามีเหตุผลสำหรับข้อเสนอของถังซานเพื่อช่วยเหลือกลุ่มเทพธิดาน้ำแข็ง การเงินของตระกูลของข้ากำลังประสบปัญหาจริงๆขึ้นอยู่กับที่มาของตระกูลของข้าหวงปิงปิงสงบสติอารมณ์และพูดเบาๆเผ่าเทพธิดาน้ำแข็งของเราเป็นวิญญาณน้ำแข็งที่เกิดจากน้ำแข็งหมื่นปีร่างกายเกิดเป็นน้ำแข็งและสะอาดเมื่อพูดถึงสี่คำสุดท้ายก็จงใจเน้นย้ำใช่ถังซานพยักหน้าอย่างรวดเร็วในเวลานี้เขาไม่กล้าแตะต้องเธอ หวงปิงปิงกล่าวต่อหลังจากที่เราเกิดมาพร้อมกับภูมิปัญญาทางจิตวิญญาณเราก็เกิดมาพร้อมกับความสามารถในการควบคุมธาตุน้ำแข็งและด้วยเหตุนี้จึงกลายเป็นเจ้านายของธาตุน้ำแข็ง หลายปีก่อนที่พวกเขาจะเริ่มก่อตั้งเผ่ากล่าวได้ว่าเราเป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์ที่เก่าแก่ที่สุดในอาณาจักรไตเฉิน เราอาศัยอยู่ในตอนเหนือสุดของทวีปนางฟ้า คนในเผ่าเทพธิดาน้ำแข็งของเราเกิดเป็นผู้หญิงเราไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นเช่นนี้ วิธีที่เราให้กำเนิดลูกหลานคือการแยกส่วนเล็กๆจากจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเราแล้วเชื่อมต่อรวมกันกับน้ำแข็งที่ลึกซึ้งหมื่นปีใหม่เพื่อหล่อเลี้ยงทารกในครรภ์ทางวิญญาณซึ่งเกิดหลังจากตั้งครรภ์หลายปี ถังซานถามว่ากระบวนการตั้งครรภ์นี้ใช้เวลานานเท่าใด หวงปิงปิงกล่าวว่าประมาณร้อยปีหรือมากกว่านั้น ถังซานถึงกับพูดไม่ออกมีลูกในรอบร้อยปีนี้อาจเป็นรอบการตั้งครรภ์ที่ยาวที่สุด เผ่าเทพธิดาน้ำแข็งต้องแข็งแกร่งมากตั้งแต่เกิดใช่ไหมถังซานกล่าว หวงปิงปิงพูดอย่างภาคภูมิใจแน่นอน เราเป็นที่รักของธาตุน้ำแข็งอยู่แล้วเมื่อเราเพิ่งเกิดเราเข้ากันได้โดยธรรมชาติกับธาตุน้ำแข็งและเข้าสู่อาณาจักรอันดับสามเมื่อเราโตเต็มวัยแม้ว่าเราจะไม่ได้ฝึกฝน เราสามารถเป็นปรมาจารย์ธาตุน้ำแข็งลำดับที่หกได้ นี่นี้ยังฟังดูไม่สูงเลยด้วย ถังซานใส่ร้ายอย่างลับๆในใจแต่ไม่ได้ขัดจังหวะเธอในครั้งนี้ หวงปิงปิงกล่าวต่อ กลุ่มน้ำแข็งหญิงของเราได้รับการสืบทอดเช่นนี้มาโดยตลอด เป็นไปได้อย่างไรที่จะมีบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ของเจ้าและให้กำเนิดลูกหลาน ถังซานกล่าวว่า แล้วตอนนี้มีกี่คนในตระกูลเทพธิดาน้ำแข็งทำไมถึงมีปัญหากับมรดก เมื่อได้ยินคำถามของเขาหวงปิงปิงก็เงียบไปครู่หนึ่งแล้วพูดว่า เพราะเราไม่มีเงินเราต้องการที่จะให้กำเนิดลูกหลาน เราต้องหาน้ำแข็งลึกลับอายุหนึ่งล้านปีที่เพียงพอในวัยของเราอย่างไรก็ตามในกระบวนการเราต้องไปทางเหนือสุดของแผ่นดินใหญ่ ทุกที่มีการใช้ทรัพยากรจำนวนมากทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นการขนส่งหรือสิ่งอื่นนอกจากนี้การฝึกฝนยังต้องการทรัพยากรแม้ว่าเราจะอาศัยอยู่ในภาคเหนือที่ซึ่งธาตุน้ำแข็งมีมากมายออร่าสวรรค์และดินไม่แรงพอออร่าสวรรค์และดินที่แข็งแกร่งที่สุดอยู่ในราชสำนัก ดังนั้นน้ำแข็งลึกลับเองจึงมีจิตวิญญาณน้อยลงเรื่อยๆหากเราต้องการให้กำเนิดลูกหลานเราจำเป็นต้องตัดจิตสำนึกของพระเจ้าให้มากขึ้นการฝึกฝนของเรามีปัญหาอีกแล้วและเป็นเรื่องปกติที่จะให้กำเนิดลูกหลานมันยากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นเผ่าพันธุ์ของเราจึงยากขึ้นเรื่อยๆเธอสับสนเล็กน้อยแต่ถังซานยังคงได้ยินปัญหาจากคำพูดของเธอ นั่นคือออร่าสวรรค์และโลกในพื้นที่ที่ท่านอาศัยอยู่เดิมก็เพียงพอแล้ว น้ำแข็งลึกลับจะดูดซับออร่าสวรรค์และผสมพันธุ์ด้วยตัวมันเองและท่านต้องการน้ำแข็งลึกลับด้วย ด้วยจิตวิญญาณที่เพียงพอจะแบ่งจิตสำนึกของตัวเองให้กำเนิดบุตรได้แต่ขณะนี้น้ำแข็งลึกลับเช่นนี้กำลังลดน้อยลงขณะเดียวกันหากต้องการให้กำเนิดบุตรตระกูลเทพธิดาน้ำแข็งของท่านจะต้องเป็นระดับพระเจ้าใช่ไหม ตอนนี้เนื่องจากสถานที่ที่ท่านอาศัยอยู่ไม่เพียงพอความเร็วของการฝึกฝนของท่านจะช้าลงและจำนวนขุมกำลังระดับพระเจ้าจะน้อยลง โดยธรรมชาติแล้วมันจะยากในการให้กำเนิดลูกหลานท่านไม่มีเงินมากพอที่จะซื้อสมบัติของสวรรค์และโลกได้สิ่งนี้ทำให้เกิดวงจรที่มีปัญหาถังซานวิเคราะห์เรื่องราวสำหรับปรมาจารย์ตามความคิดของเขาเอง นั่นสินะหวงปิงปิงพยักหน้าแม้ว่าจะไม่ชัดเจนนัก แต่ก็ยังไม่มีปัญหาในการทำความเข้าใจ ถังซานรู้สึกตกตะลึงและเข้าใจปมของเรื่องนี้ เขาขมวดคิ้วและพลังจิตของเขาก็พลิบานออกสู่ภายนอก แยกห้องออกจากโลกภายนอก หวงปิงปิงเลิกคิ้วเล็กน้อยแต่ไม่นานก็กลับมาเป็นปกติโดยรู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ หลังจากแยกโลกภายนอกออกแล้วถังซานกล่าวว่าข้าเข้าใจปัญหาที่เจ้าเผชิญและข้า ก็รู้เหตุผลด้วย หวงปิงปิงกล่าวด้วยความประหลาดใจมันไปไหน ถังซานถอนหายใจและกล่าวว่าตระกูลเทพธิดาน้ำแข็งของเจ้ามีความพอเพียงอย่างสมบูรณ์ในอดีตใช่ไหมน้ำแข็งลึกลับนับหมื่นปีที่เกิดที่นั่นก็เพียงพอแล้วและพลังงานทางจิตวิญญาณของสวรรค์และโลกก็เพียงพอสำหรับท่านที่จะฝึกฝนและเลื่อนขั้นเป็นระดับเทพและให้กำเนิดลูกหลานสืบไป อืมใช่หวงปิงปิงพยักหน้า ถังซานกล่าวว่าแล้วท่านเคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมรัศมีของสวรรค์และโลกในที่ของท่านจึงไม่เพียงพอ หวงปิงปิงตกตะลึงและส่ายหัวอย่างเงียบๆถังซานรู้สึกได้จากการพูดคุยกับเธอว่ากลุ่มเทพธิดาน้ำแข็งเป็นเผ่าพันธุ์ที่ง่ายมากเช่นเดียวกับที่หวงปิงปิงกล่าว เหตุผลนั้นง่ายมาก เพราะโชคของทวีปกำลังรวมตัวกันที่ศูนย์กลางเจ้าอยู่ที่ขอบของทวีปและเป็นสถานที่ที่รัศมีของสวรรค์และโลกนั้นบางที่สุดโดยธรรมชาติถังซานกล่าวด้วยรอยยิ้มที่บิดเบี้ยว ในแง่นี้เผ่าเทพธิดาน้ำแข็งแตกต่างจากเมืองเขอหลี่เนื่องจากเมืองเขอหลี่เป็นเมืองหลักเมืองหลักจึงเป็นสถานที่รวบรวมโชคดังนั้นแม้ว่าเมืองเขอหลี่จะไม่มีออร่าของสวรรค์และโลกที่แข็งแกร่งเช่นนี้ บรรพบุรุษก็ยังไม่รู้สึกสงสัยนี่ควรเป็นสถานการณ์พิเศษที่ศาลบรรพบุรุษจัดการระหว่างการก่อสร้างเมืองหลักอย่างไรก็ตามเทพธิดาน้ำแข็งไม่ได้อยู่ในเมืองใหญ่ใดๆโชคทางอากาศในตอนเหนือสุดถูกปล้นไปยังใจกลางแผ่นดินใหญ่ตามธรรมชาติพลังงานทางจิตวิญญาณของโลกจะบางลงและบางลงนี่คือกุญแจของปัญหาของเทพธิดาน้ำแข็ง เจ้าหมายความว่าอย่างไรหวงปิงปิงจ้องมาที่เขาด้วยดวงตาที่เบิกกว้าง ถังซานกล่าวพูดง่ายๆก็คือศาลบรรพบุรุษรวมเอาโชคของทวีปนางฟ้าทั้งหมดและแม้แต่ดาวสีฟ้าทั้งหมดด้านล่างที่ขอบของทวีป โชคของท่านในตอนเหนือสุดขั้วจะลดลงตามธรรมชาติ ผลก็คือรัศมีของสวรรค์และโลกจะอ่อนแอลงและรัศมีก็จะมาบรรจบกันที่จุดศูนย์กลางนี่คือกุญแจสู่ปัญหาที่ท่านกำลังเผชิญอยู่ ตอนนี้หวงปิงปิงเข้าใจแล้วและมันก็จ้องไปที่ถังซานด้วยดวงตาเบิกกว้างเจ้าหมายความว่าศาลบรรพบุรุษขโมยทรัพยากรของเราไป ซึ่งทำให้เกิดปัญหาในมรดกของเรา ถังซานพยักหน้าเงียบๆและกล่าวว่าในทางทฤษฎีก็เป็นเช่นนี้ ไอ้บ้าข้าพูดว่ารัศมีสวรรค์และโลกของเราบางลงและบางลงได้อย่างไรหวงปิงปิงโกรธจัดใบหน้าที่เย็นชาของเขาแสดงความขุ่นเคืองทันทีและเขาก็ลุกขึ้นทันทีและรีบออกไป จากการสนทนาก่อนหน้านี้ถังซานเข้าใจถึงลักษณะของเธอแล้วและเขากำลังป้องกันการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันในตัวเธอ ดังนั้นเขาจึงรีบสะบัดและยืนต่อหน้าเธอ ไปให้พ้นหวงปิงปิงยกมือขึ้นเพื่อตบเขาถังซานดึงส่วนโค้งด้วยมือขวาและเหวี่ยงฝ่ามือไปด้านข้าง ท่านผู้อาวุโสอย่าโกรธมันไม่ช่วย